กิจกรรมแบบฝึกที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเอาเสียงเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราออกเสียงลมหายใจออกเป็นแบบตัว C ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนค่ะ เราจะออกเสียงว่า R ออ่างสระอานะคะ R R นะคะ รูปปาก R โอเคค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนลองดูนะคะ เหมือนเดิมเลย หายใจเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ R หรือถ้าใครเป็นโทนเสียงต่ำก็เปล่งเสียงได้ตามระดับเสียงของทุกคนเลยนะคะ เช่น R แต่ไม่ควรที่จะเป็นเสียงสูงนะคะ เช่น R แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ อันนี้มันจะสูงเกินไป ขอให้อยู่ในมาตรฐานของทุกคนนะคะ ประมาณกลางๆนะคะ และในขณะเปล่งเสียงนะคะ ทุกคนจะต้องเปล่งไปทั้งหมด แปด ครั้งค่ะ ตามเมโทรนอมเลยนะคะ ลองดูนะคะ อย่าลืมนะคะ เปล่งเสียงลมหายใจออกเป็นคำว่า R นะคะ และก็ต้องหายใจเข้าด้วยนะคะ ลองดูนะคะ R แบบนี้นะคะ หรือถ้ารู้สึกว่าไอ้เสียงที่ครูดาวร้องเนี่ยมันสูงจนเกินไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนระดับเสียงให้นะคะ ลองดูอีกทีหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจ R แบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะว่ารอบที่หนึ่งหรือว่ารอบที่สองเนี่ยเสียงของเรามันจะยังไม่นิ่งนะคะ ลองทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าทักษะการทำซ้ำนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะเปล่งเสียงเป็นคำว่า R แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำ bubble ค่ะ หรือว่าการเป่าปากนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ แต่เราจะต้องหายใจเข้าไปก่อนและปล่อย bubble ยาวนะคะ วิธีการเช่น หนึ่ง สอง สาม หายใจ แปดครั้งก่อนนะคะ และทุกคนก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนเข้าไปนะคะ อีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจ แบบนี้นะคะ บับเบิ้ลนะคะ แบบนี้ค่ะ อีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจ แบบนี้นะคะ